พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งแสดงธรรมอยู่ ในท่ามกลางพุทธบริษัทสี่ อำมาตย์นั้นจึงคิดว่า เราควรจะฟังพระธรรมเทศนาก่อน จึงจะควร ส่วนเมื่อจบการแสดงธรรมแล้ว จึงค่อยถวายพระราชสารของพระราชา แด่พระพุทธองค์ จากนั้น ก็ได้ยืนอยู่ท้ายสุดของบริษัทสี่ ได้ปล่อยใจตามพระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันไพเราะจับใจ ลุ่มลึกไปตามลำดับ งดงามทั้งเบื้องต้น ท่ามกลาง และเบื้องปลาย คณะราชทูตทั้งคณะ ต่างมีจิตหยุดนิ่งไปตามลำดับ ประดุจคนเดินเข้าสู่ห้วงมหาสมุทรที่ลุ่มลึก และลาดลงไปตามลำดับ กระทั่งต่างได้สัมผัสกระแสธรรมธารา อันพิสุทธิ์ผ่องใส บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์กันหมด เมื่อคณะราชทูตทั้งคณะ ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว จึงทูลขอบรรพชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเหยียดพระหัตถ์แล้วตรัสว่า เธอทั้งหลาย จงเป็นภิกษุมาเถิด ในขณะนั้นเอง คณะราชทูตทั้งหมด ทรงบาทและจีวร อันสำเร็จด้วยฤทธิ์ ได้เป็นประหนึ่งพระเถระ มีพรรษาหกสิบในทันที ก็ธรรมดา พระอริยเจ้าทั้งหลาย ย่อมมีใจเป็นกลาง จำเดิมแต่เวลาที่ได้บรรลุพระอรหันต์ เพราะฉะนั้น จึงไม่ได้กราบทูลสารที่พระราชาทรงส่งมา อีกทั้งพระพุทธองค์ ทรงเล็งเห็นว่า ขณะนั้น ยังไม่ถึงเวลา ที่จะเสด็จกลับไป เพื่อโปรดพระประยุรญาติ เมื่อเวลาผ่านไป พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงมีดำริว่า อำมาตย์ผู้ที่เราไว้วางพระทัย ส่งไปแล้วนะ ก็ยังไม่กลับมาเลย แม้ข่าวสารสักเล็กน้อยเนี่ย ก็ไม่ได้ส่งมาให้เรารับรู้เลย พระเจ้าสุทโธทนะ จึงได้ส่งอำมาตย์ชุดที่สอง พร้อมด้วยบริวารหนึ่งพันคนไปเป็นทูต เพื่อไปกราบอาราธนาให้เจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จกลับมายังกรุงกบิลพัส อำมาตย์ชุดที่สอง พร้อมด้วยบริวารหนึ่งพันคน รับพระดำรัสของพระราชาด้วยเสียงกล้าวว่า ขอเดชะข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอให้พระองค์ โปรดทรงวางพระราชหฤทัยเถิด ข้าพระพุทธเจ้า ขอรับอาสาจะจัดการ ตามพระประสงค์ทุกประการพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วรีบเดินทางไปยังกรุงราชคฤห์ทันที แต่เมื่อมาถึงแล้ว ก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาอันไพเราะจับใจ ลุ่มลึกไปตามลำดับ งดงามทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คณะทูตทั้งหมด ต่างมีจิตหยุดนิ่งไปตามลำดับ จนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในที่สุด แล้วจึงทูลขอบรรพชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเหยียดพระหัตถ์แล้วตรัสว่า เธอทั้งหลาย จงเป็นภิกษุมาเถิด ในขณะนั้นเอง คณะราชทูตทั้งหมด ทรงบาตรและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ และก็ไม่ได้กราบทูลเรื่องสารที่พระราชาทรงส่งมาอีกเลย พระเจ้าสุทโธทนะทรงมีดำริว่า เราได้ส่งอำมาตย์ผู้ที่ไว้วางพระทัยได้ ไปถึงสองคนแล้ว ก็ยังไม่กลับมาเลย แม้ข่าวสารสักเล็กน้อย ก็ไม่ได้ส่งมาให้เรารับรู้เลย จากนั้น พระองค์ก็ได้ส่งอำมาตย์พร้อมบริวารพันคนไปอีกชุดหนึ่ง และแล้วเหตุการณ์ ก็เป็นเหมือนเดิม ไม่มีใครกลับมารายงานข่าวสารให้พระองค์ ได้รับรู้เลย พระเจ้าสุทโธทนะ ก็ทรงส่งเหล่าอำมาตย์พร้อมบริวารพันคน รวมทั้งหมดเก้าคณะ เพื่อไปกราบอาราธนาให้เจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จกลับมายังกรุงกบิลพัส แต่เหล่าอำมาตย์ทั้งเก้าคณะ ต่างก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ยังกิจของตนให้สำเร็จ แล้วก็เป็นผู้มีใจหยุดนิ่ง บำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในกรุงราชคฤห์ และก็ไม่ได้กราบทูลถึงเรื่องพระราชสารของพระราชาอีกเลย พระเจ้าสุทโธทนะทรงดำริว่า พระสกนิกรของเรา เก้าพัน กว่าคน ช่างไม่มีความรักเยื่อใยต่อเราเสียเลย ไม่ยอมกลับมากราบทูลข่าวคราวอะไรให้เรารับรู้เลย พระองค์แทบจะสิ้นความพยายาม แต่หวนคิดขึ้นมาได้ว่า จริงสิ เราน่ะมีอำมาตย์การุทายี อีกคนหนึ่ง ผู้เป็นสหชาติร่วมกับเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร เคยเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก เขาคงจะมีความจงรักภักดีต่อเราบ้าง เอาล่ะ เราจะลองดูอีกครั้ง ว่าแล้ว จึงตรัสเรียกอำมาตย์กาลุทายี มาเข้าเฝ้าในทันที กล่าวถึงอำมาตย์กาลุทายีผู้เป็นสหชาติ คือเกิดวันเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร ในวันเกิดนั้น ชาวเมืองทั้งสิ้น ต่างมีจิตร่าเริงเบิกบาน พวกญาติก็พากันตั้งชื่อเขาว่า อุทายี แต่เพราะมีผิวพรรณค่อนข้างดำไปหน่อย จึงปรากฏชื่อว่า กาลุทายี เมื่ออมาตย์กาลุทายี มาเข้าเฝ้าหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าสุทโธทนะแล้ว พระองค์ได้ตรัสว่า ท่านอมาตย์กาลุทายี ท่านพร้อมด้วยบริวารหนึ่งพันคน จงเป็นราชทูตแทนตัวเรา ทำหน้าที่กราบทูลอาราธนาให้ลูกของเรา เสด็จกลับมายังกรุงกบิลพัสให้ได้เถิด อมาตย์กาลุทายี เป็นผู้มีสติปัญญา อีกทั้งมีความเคารพ ต่อเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารเป็นอย่างยิ่ง เมื่อได้รับราชโองการแล้วจึงกราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอให้พระองค์โปรดทรงวางพระราชหฤทัยเถิด ข้าพระพุทธเจ้า ขอรับอาสา จะจัดการตามพระประสงค์ทุกประการ โดยข้าพระพุทธเจ้า จะขอทูลลาบรรพชา เหมือนกับคณะทูตที่พระองค์ได้ส่งไป แล้วจะกราบทูลอาราธนา ให้เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร เสด็จกลับมายังกรุงกบิลพัสให้จงได้พระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงเสียดายอำมาตย์กาลุทายีเป็นอย่างยิ่ง แต่เห็นว่าเป็นความปรารถนาอันแรงกล้า ซึ่งยากแก่การทัดทาน ทั้งทรงเชื่อมั่นในความสามารถของกาลุทายีว่า จะทำราชกิจในครั้งนี้ให้สำเร็จได้ จึงตรัสอนุญาต จากนั้น อมาตย์กาลุทายี พร้อมด้วยบริวารหนึ่งพันคน ก็ได้ออกเดินทางไปยังกรุงราชคฤห์ เพื่อเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในทันที ครั้น